ครับใด
ครับใด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีวันหยุดวันมาฆบูชา
สวัสดีครับสวัสดี
มาแล้วมาแล้ว
มาฆบูชา
สวัสดีวันหยุดทุกท่านนะครับผม
พี่หน้า
มา
หน้าขาวมากเลยพี่หน้าปากชมพูมากเลย
จริงป่ะ
ใช้เอฟเฟกต์ปะเนี่ย
ไหน ไอ้ย่า
เนี่ย
ไหนอ่ะพี่ขอดูหน่อยดิเสียงออกไหมเสียง
ทุกท่านนะครับผม
test เสียงหน่อย พี่หาช่องอยู่หาไม่เจอ แป๊บนึง
หน้าขาวมาก
ทักทายกันได้นะครับผม
จริงป่ะ พี่หา
ทักทายกันได้วันนี้เรามาพูดคุย
ไม่เจอ
เรื่อยเปื่อยนะครับผมเรื่อยเปื่อย
ครับผม ทัก พูดคุย
เสียงไม่ออกเลย เรามา เรื่อยเปื่อย เริ่มเลย วันนี้เราอยู่ที่ชลูมสรินทรนะครับผม ท่านใดที่ เงาเงา
เสียงไม่ออกเลยอ่ะ
ก็แวะมาทักทายเราได้นะครับผม นะครับผม ก็ฝากทักทายด้วยนะครับผมวันนี้วันที่ 10 เดือนกรกฎาคมเข้าสู่
ก็
กลาง
ทักทาย
ปีแล้วนะครับเข้าสู่กลางปีแล้วนะครับผม ก็
พี่โทรหาเมียไหม
ปีใหม่มาก็ยังไม่ได้
ทายด้วยนะ วันที่
มีอะไรเพิ่มเติมนะผม อานนท์
เดือนกรกฎาคม
นะผมปีใหม่มานี่
พี่โทรหาเมีย
เสียงไม่ค่อยชัดเลย
ไม่ได้
อ่ะได้ยินไหมครับผมได้ยินไหมสาวีได้ยินไหมครับ
เพิ่มเติมนะผม อานนท์
<laughs>
ได้ยินที่อีสานนี้ชัดเลย เล่นเกมชัดเลย
ชัดเลยใช่ไหม อ่ะได้ยินไหมครับผม ไหม
อืม
ก็ก่อนอื่นทักทายนะครับ เมื่อคืนก็ฟุตบอลเตะ จบ เกือบตี 5นะครับ ก็ได้ทีมที่เข้าชิงแล้วสำหรับฟุตบอลสโมสรโลกนะครับผม ระหว่างเชลซีนะครับผม
เกือบตี 5นะครับ
และก็ปารีสนะครับผมเมื่อคืนชนะมาดริดไป 4-0
ได้
ต้องบอกเลยครับว่า
สำหรับฟุตบอล
มาดริดพลาดนะครับ2ลูกแรกนะครับผม ค่อนข้างจะ
ระหว่าง
พลาดเองนะครับสำหรับกองหลัง
ผมเมื่อคืนชนะมัด ค่อนข้าง
ทีมที่เข้าชิงแล้วสำหรับฟุตบอลสโมสรโลก
พลาด
นะครับผม
ระหว่างเชลซีนะผม
เสียงชัดแล้วเว้ย
และก็ปารีสนะผมเมื่อคืนชนะมาดริดไป 4-0 ได้
นะครับผมก็ ทักทายได้นะครับทักทายได้ ใบ้หวยได้นะครับผม ตามมาหลายงวดนะครับ429
เสียงชัดแล้วเว้ย
เดี๋ยววันนี้เรา จะพาทุกท่านนะครับ มาชมโชว์รูมนะครับแล้วก็ทีมงานขายของเรานะครับ
นะครับผมก็
ว่า โอเคไหม
จะพาทุกท่าน
ฝากติดตาม YouTube ด้วยนะครับผม ช่องทาง
มาชมโชว์รูมนะครับแล้วก็ทีมงาน
i2car Easy นะครับผม236นะครับผมยังไม่มีคนเบิ่งเลย ยังไม่มีคนเบิ่งนะครับผม ส่วน Facebook ก็เบิ่งกันเองนะครับ
ทาง
เบิ่งตัวเอง
i2car E
<laughs> ครับผม
23
แสดงว่าจะไปไกลไม่ได้เพราะว่าไมค์เสียงไม่ได้
ส่วน Facebook ก็เบิ่ง ตัวเอง ครับผม
แสดงว่าจะไปไกลไม่ได้เพราะว่าไมค์เสียงไม่ได้ นะผมเปิดดูแล้วทำไมไม่ขึ้น ครับผม
แสดงว่าจะไปไกล
ตอนนี้ลองก่อนนะครับลอง
เชื่อมต่อนะครับผม
ได้ไหมเสียง
อันนี้ลองก่อนนะครับลอง
เชื่อมต่อนะครับก่อนอื่น วันนี้เราอยู่ในโชว์รูมนะครับผม อันนี้จะเป็นด้านหน้าโชว์รูมนะครับด้านหน้าจะมีรถ2คันนะครับผมจะเป็น Omoda C5 แล้วก็ ด้านหน้าโชว์รูม ด้านหน้าจะมีรถ2คันนะครับ Omoda C5 แล้วก็ นะครับผม แล้วก็ด้านหน้า เป็น Omoda C5 ภายในโชว์รูม
นะครับผม
เป็น
นะครับผม ภายใน สวยๆ
อยากได้รถราคาเบาๆ
ก็
ราคา 699,000 บาท
ภายใน
จองเพียง1 บาทนะ จองเพียง1 บาท
รถ
ที่ออกมา และ
สวย
ภายในออกแบบ สีไฟสี นี้เจล็อก รถ สวัสดีครับ
ค่ะ
เตรียมกล้อง ลองไงเราเชื่อมต่อแล้วก็
เราช็อตไปที่ไหน
นี่เป็น ตัว เจ็ดคู่ ฟ้า100%นะ
เราไปบ่ายแล้วเจอกันกับ โอชั่นนะครับ ท่านใด อยากแวะเวียนมา ทักทายเราก็ได้นะ
ไม่ช็อต
ชัดไหม
ช็อต
ช็อต
ค้างเลย
พี่ว่ามันออกไกลรัศมี เอออ๋อนี่มันออกไกลรัศมี
ไม่นี่มันค้างเลยมันหน้านี้เลย
แสดงว่า ไอ้ ไมค์มันออกไปไกล
ช็อต
อืม
ค้างเลย
อ๋อ
มันไอ้นั่นว่ามัน
พี่ว่าบลูทูธมันออกไกลเกิน โอเค โอเคไม่เป็นไร นี่มันตัด แสดงว่า